แล้วกันเหรอ มึง ไหนไม่เอา มึงนี่นะมันไหน
ไหนไหน มือไหม อย่าทำคอนะ มือเฉย อย่าทำคอ
มือก็ไม่เอา
ฮะ
เอว เอว ลองเอวดู
เฮ็ดบ่เป็น
ลองเอวดู
เฮ็ดบ่เป็น
มือนี่เร็วเร็ว
เฮ็ดบ่เป็น
เอวยาวไป
เฮ็ดบ่เป็น เราอยู่ได้วะ เมื่อไหร่มึงกลัว
แม่งโทรศัพท์สัมผัสนี่ มีรุ่นหอยช้างเลย
จะไปคล้องน้ำแล้วมันอายแก
กูอยู่แล้ว
ไม่ได้แม่ ซื้อมางามหนึ่งใช่ไหมเนี่ย สัมผัสนี่แหละ
นี่ของกูนี่สัมผัสได้ ได้ทุกปุ่ม มึงกดปุ่มไหนสัมผัส
ไม่ ไอ้แบล็คเบอร์รี่ 3G มันสัมผัสได้ไหม
บ่ได้
แบล็คเบอร์รี่ของกูนี่คือได้ สัมผัสได้ ได้ คำได้
บ่ได้ ก็ได้แต่ปุ่ม
สัมผัสจนปุ่มมัน
มึงสัมผัสปุ่มไหน มึงสัมผัสได้หมดเลย มึงกดเบิ่งปุ่มไหนถือว่า
สัมผัสจนปุ่มมันเสียมา
ป๊าด มันจะมาบ่ไหวแล้วแม่
เอาลูก วันนี้เอาท่าไหน เอาท่าไหน
ฮะ
เอาท่าไหน
ท่านอนเถอะ นอนใต้เตียงอะ
ไอ้จุ๊บ มึงมีเบอร์ไหนได้จุ๊บ
เบอร์เยอะที่ว่าโทรหามันดูอะ
เยอะนี่
บ่
เอาอันนี้นะ คือมีสองซิม
อีกซิมหนึ่งอะ ดีแทคกัน แต่ว่าบ่ได้ใช้ มันบ่มีเงินจักเทื่อ แต่ว่าดีแทคถือได้ไหม
ไอ้จิมมี่ให้กัน
โอ้ย มันเว้น 6 โมงแต่ 6 โมงเช้า 6 โมงแลงอะ 29 ตังค์ทุกเบอร์
กันแดด
มึงเอาอะ
กันแดด
เออ มึงเอาอะ ซิมอะ กูสิให้
จะเอาไปไอ้
เออ
มึงมีผู้สาวบ่เดี๋ยวนี้
ผู้ใด กูอะ ผู้สาวบ่เอิด คันนี้อยู่บ่อยู่อะ
โย่ โย่ ผู้ใดอยู่
แม่ บ่ได้มาให้เดินเข้ามา บอกเธอว่า จิอา จิอา เดินเข้ามา ฉันบอกเธอว่า จิอา จิอาเลย
เรารักบ่
เออ บ่รักดอก ไทย
คนผู้ให้เขาเลือก
เราที่กูอะ